สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า Color อิ Color Block นั่นเอง Block Tower เอ้ยนี่ยีนี่ชนะอีกแล้วเหรอ ไม่มีทางนะ ฉันต้องชนะให้ได้ เราขอเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะ ง่ายดี อืม มาละ เร็วดี เต้นอยู่นั่นแหละเออ ไหน สีส้ม นี่สีส้มนี้ เฮ้ยทำไมทหารนั่นยืนได้อะ สีชมพูอันนี้นั่นเอง เนี่ยตรงนั้นก็มีทำไมฉันไม่เอา สีน้ำตาลคือนี้ อืม นี่อีกแล้วเหรอ เชอะ มาละ เฮ้ย ทุกคน มันตกรูเฮ้ย กี่บาทล่ะ โอ้โห ไม่อะทุกคนน้อยมันน่าเบื่อ คนเข้าใจไหมว่าแบบมันแบบ มันตกรูเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ มันโกงอะหนู จะร้องไห้แล้วอ่ะ เยนี่ชนะอีกแล้วเหรอไม่อยากจะดูชื่อมันอ่ะ
อะไร
อืมไม่อยากจะดูชื่อมันเลย อีกแล้วเหรอไม่ชนะ เธอแย่งแย่งคนชนะตลอด ทำไมเหรอทำไมต้องแย่ง นะถามจริงเหอะทำไมต้องแย่ง เป็นอะไรอ่ะ อือ เออ สีน้ำเงิน ไปอุ้ยเกือบไม่ทัน หืม ในที่สุดฉันก็ผ่านเว้ย ก็จะผ่านสักทีนะ ต้องใช้เวลา ว่าจะไม่ผ่านซะละเราเริ่มรู้แล้วนะคะทุกคน เราชนะแล้ว เย่ ต้องหาสีที่ใกล้นะคะทุกคน เราจะไม่ตาบอดสี เด็ดขาด ไหน สีอะไร สีเทาเหรอโอเคมาดิ สีฟ้าเหรอ มาสิมาสิ เอาตกเฉย ชนะแบบงงๆ เอ๊ะ ชนะอีกแหละ <laughs> ชนะอีกแล้วว่าทุกคนไม่รู้อะ เราชนะอีกแล้วทำไม นางนั่นออกไปแล้วค่ะทุกคน อืม ฉันไม่โหวตดีกว่า ยี่ต้องหาสีใกล้ตัวค่ะ นี่สีน้ำตาลคือสีนี้ นี่เปลี่ยนเปลี่ยนที่ งง ผ่านได้ไงอีก ผ่านอีกแล้วเหรอ เลเวลแปดละ อืม คนนี้แต่งตัวสวยมากเลย เนี่ยคนเนี้ย เราก็จะเลเวลถึงสิบ สิบนะคะ เราก็จะจบคลิปนะ อันนี้ดีกว่า นี่ กดดี อืม สีขาวอ่ะ ง่าย อืม สีเขียว ทุกคนมาอยู่ตรงนี้หมดเลย สีชมพูอ่ะ ไม่ต้องหาให้ไกลเลย เหมือนคนนู้น ไม่ต้องหาให้ไกลเลย อืม อีกแล้ว ชนะอีกแล้วเหรอ ว้า เพื่อนบอกว่า เฮ้ย นางนี่ชนะอีกแล้วเหรอ แบบนี้ ชิชิชิ ไม่มีใครโหวตเลย แบบงง งง อืม เอ้า ตกไปหลายคนเลยตอนนี้ อืม ทำไมคน อ่ะ สีชมพูใกล้ๆเลย เอ้า โกงนี่หว่า สีแดงอีกแล้วเหรอ อืม นี่ทุกคนไป อืม อ้าวตุย ไม่เป็นไร อืม อันนี้เราเลเวลแปดพอนะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อ อี พี สองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ